ปิดปากเงียบอะ พอใจหรือยังถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นมันผ่านไปแล้วเคยคิดย้อนกลับมาไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้มากกว่านี้วะ เข้าใจไม่ยากนะว่าทำไมพวกสาวสวยแบบแสบแบบสวยประหารแล้วก็พระเอกสาย dark อะจึงมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากกว่า จริงๆแล้วมันคืออะไร เรื่องนี้มันมีความจริงของมันอยู่ ให้เกียรติตัวเอง เคารพคู่ครองแล้วก็ลูกๆของคุณหรือยัง และรับผิดชอบหน้าที่ที่ตัวเองได้รับอย่างจริงจังหรือยัง ตัวคุณเองก็ไม่ได้พยายามจะพิจารณาว่าตัวเองอะทำดีหรือว่าทำไม่ดีอยู่ ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจสภาพรอบตัวของตัวเองโดยการตั้งคำถามกับตัวเองด้วย3คำถามนี้ในทุกๆวัน สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้นะเราจะมาต่อกันนะคะเดียเคยเล่าเอาไว้ใน3กฎแล้วเป็น3ข้อนะคะที่ทำให้ทุกคนหลีกหนีจากการเป็นคนที่อมทุกข์หรือว่าวิธีหนีจากการแบบความทุกข์อะไรพวกนี้นะคะวันนี้จะมาเล่าต่อเพราะว่าที่เคยบอกทุกคนไว้นะว่า12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนี่เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นคัมภีร์ชีวิตของเดียเลย12 กฎนี้เดียรู้สึกว่ามันมีค่าและมีประโยชน์กับเดียทุกข้อและถ้าเดียสามารถจำให้มันขึ้นใจแล้วก็เอาไปใช้ให้ได้ทุกวันมันจะดีกับชีวิตเดียมากและเดียอยากให้ทุกคนเป็นเหมือนเดียเหมือนกันอยากให้ชีวิตมันดีขึ้นอยากให้ชีวิตมันใช้ไปแบบมีความหมายอยากให้ชีวิตมันห่างไกลจากคำว่าทุกข์ให้มากที่สุดอย่างน้อยก็ให้มันเหลือน้อยที่สุดก็ยังดีวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะชื่อหนังสือนี้12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะจาก jordan b peterson นี่เป็นนักจิตวิทยาที่เดียชอบมากคนหนึ่งนะคะ กฎข้อที่4ของเขาเขาบอกว่าเปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีตไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ คือ อันเนี้ย ถ้าเกิดตามหัวข้อปั๊บอะเราจะเข้าใจทันทีเลยว่าเอ้ยเราก็แค่ไม่ต้องไปเปรียบตัวเองกับคนอื่นแต่ให้เปรียบตัวเองกับคนที่เราเคยเป็นมองย้อนกลับไปเราในวันนั้นอะมันไม่เหมือนวันนี้แน่นอนคนเรามันจะมีพัฒนาไม่มากขึ้นก็น้อยลงแต่อยากให้ทุกคนลองฟังเนื้อหาที่เดียกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะคะว่า มันจะเป็นเนื้อหาที่ไปกระตุกต่อมคิดของทุกคนแล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกคนดีขึ้น เปรียบเทียบตัวเองให้ดีขึ้นเผื่อว่าวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับมาวันนี้ในอีก1เดือนข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตเราก็ได้เนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนเกมบางอย่างไม่ช่วยอะไรก็สร้างเกมใหม่ขึ้นมาได้มาดูเรื่องราวที่เขาตั้งคำถามเขาบอกว่าให้คุณลองถามตัวเองนะว่าอะไรกันแน่ที่คุณรัก อะไรกันแน่ที่คุณต้องการอย่างแท้จริงก่อนที่จะประกาศมาตรฐานคุณค่าของตัวเองออกมาเนี่ยต้องเห็นว่าตัวเองเป็นคนแปลกหน้าซะก่อนคือคนเราจะรู้จักตัวเองอย่างดีไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราใช้อัตตามองนึกออกไหม คำว่าอัตตาคือทุกคนจะมีความเป็นอีโก้มีอัตตาของตัวเองแต่ถ้าเราไม่ถอยตัวเองออกมา มองตัวเองเข้าไปเหมือนกับคนที่เรารู้จักใหม่ เหมือนเวลาเรารู้จักใครใหม่สักคนน่ะเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงนิสัยดีไม่ดีมีจุดอะไรที่เขาหลบซ่อนอยู่แต่เรามองเขาแบบเปลือยเปล่าเพราะเราไม่รู้จักเขามาก่อนนั่นแหละกลายเป็นว่าเราอะ จะสามารถแยกถูกว่าอันไหนคือข้อดีข้อเสียของเขา ในขณะเดียวกันให้ใช้วิธีคิดอันเนี้ยแบบเดียวกับตัวเองค่ะ ทำความรู้จักกับตัวเองถอยออกมา มองตัวเองเป็นกลาง แล้วก็คิดว่าในตัวเราเนี้ยมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าหรือว่ามันน่าพอใจในสิ่งที่เราเป็นตัวเอง แล้วตัวเราอะต้องการเวลาว่างมากกว่านี้ ต้องการที่จะสนุกสนานมากกว่านี้ หรือว่าต้องการรางวัลในชีวิตมากแค่ไหน รวมไปถึงว่าตัวเราเองอะปฏิบัติต่อตัวเองยังไง เคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองไหม ว่าฉันปฏิบัติกับตัวเองดีพอหรือยัง หรือฉันไม่เคยปฏิบัติอะไรเพื่อตัวเองเลย ทุกวันนี้สิ่งที่กินเข้าไป สิ่งที่ใส่เข้ามาในชีวิต สิ่งที่คิดเข้ามาในหัวสมองอย่างเงี้ย มันควรค่าแล้วหรือเปล่ากับการที่เราทำและเราเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะคะ ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเขาก็บอกว่าจงกล้าที่จะมีพิษสง จงกล้าที่จะประกาศตัว แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกว่าชีวิตเราอะชอบทำ ถ้าคุณยอมให้ความปรารถนาด้านมืดที่เก็บกดไว้ของตัวคุณแสดงออกมา คือหมายความว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้พยายามจะพิจารณาว่าตัวเองอะทำดีหรือว่าทำไม่ดีอยู่ เขาบอกคำนี้นะว่าเข้าใจไม่ยากนะว่าทำไมพวกสาวสวยแบบแสบแบบสวยประหารแล้วก็พระเอกสาย dark อะจึงมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากกว่า นั่นเพราะอะไรเขากล้าประกาศจุดยืนของตัวเอง จริงๆอะเดียเห็นมาเยอะ เดี๋ยวเดียจะไปพูดเรื่องนี้ในคลิปต่อๆไปเช่นเดียวกันว่าทำไมมันจึงบูมเหลือเกินกับไอ้พวกคอนเทนต์ที่บอกว่าจงเป็นคนที่ร้ายเป็นผู้หญิงที่ร้ายแล้วผู้ชายจะหลงอะไรประมาณเนี้ย จงเป็นผู้ชายที่เข้าถึงยากลึกลับแล้วจึงจะน่าดึงดูดสำหรับผู้หญิง จริงๆแล้วมันคืออะไร เรื่องนี้มันมีความจริงของมันอยู่ แต่ว่าการที่ใช้คำพูดเหล่านี้ มันอาจจะดูโอเวอร์เกินไปสักนิดหนึ่ง แต่ใช้คำว่าร้ายมันก็ไม่ผิดซะทีเดียวกับคนที่กล้าจะประกาศความชัดเจนของตัวเองออกมา จริงๆเขาไม่ได้ร้าย มันมีอะไรอยู่ในนั้น แล้วมันทำให้กลายเป็นมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆการปิดปากเงียบอะเวลาเราต้องการอะไรอะมันแย่มากกว่าอีกนะ บางทีอาจจะคิดว่ามันคือความเกรงใจหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ ปิดปากเงียบอะ พอใจหรือยังถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นมันผ่านไปแล้วเคยคิดย้อนกลับมาไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้มากกว่านี้วะ ก็เพราะว่าฉันไม่พูดไง ฉันไม่ประกาศออกมาไงว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคิดเรื่องราวของตัวเองให้ดี ก่อนที่จะไปคิดเรื่องตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาบอกว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพียงหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเรามีปัญหาเฉพาะตัวของเราเอง เรามีจุดเด่นเฉพาะตัวของเราเอง เรามีข้อดีและข้อต้องแก้ไขเฉพาะตัวของเราเอง อย่าไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น บริบทรอบตัวมันไม่เหมือนกัน ก่อนจะเปรียบเทียบตัวเองแล้วจะรู้ว่าตัวเองพัฒนาได้ มันขึ้นอยู่กับคำว่าใส่ใจ ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจสภาพรอบตัวของตัวเอง โดยการตั้งคำถามกับตัวเองด้วย3คำถามนี้ในทุกๆวัน หรือช่วงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่า ชีวิตเลื่อนลอย ไม่มีแก่นแล้วอะ ไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่ามีความหมายกับชีวิตในช่วงนี้อาจจะทำงานหนักก็ได้แต่ทำงานหนักไปวันๆเข้าใจคำนี้ไหมทำงานหนักเพื่อกลับมาแล้วนอนแล้วก็ตื่นมาไปทำงานหนักใหม่ หรืออยู่ไปวันๆไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมีความกระตือรือร้นหรือมีคุณค่าอะไร ตั้งคำถามต่อไปนี้3คำถามกับตัวเองทุกวันนะคะอะไรที่กำลังรบกวนฉัน คำถามนี้เลยนะตั้งคำถามนี้กับตัวเองดีๆอะไรที่กำลังรบกวนฉันอยู่ตอนนี้ อะไรที่ใจมันจะคิดวนอยู่แต่เรื่องประมาณนั้นกังวลอยู่แต่เรื่องนั้น คิดเรื่องนั้นออกจากหัวไม่ได้หรือตื่นเช้ามามีอารมณ์แบบนั้นเนี่ยคือสิ่งรบกวน คำว่ารบกวนคือมันไม่รู้สึกสุขสบายอ่ะ มันไม่รู้สึกว่าชีวิตชิลหรือว่ามีความหมายอะไรที่มันรบกวนอยู่หาให้เจอ ตั้งคำถามข้อต่อมานะคะว่าแล้วมีอะไรไหมล่ะที่ฉันจะแก้ไขมันได้ มีอะไรไหมที่ฉันจะแก้ไขมันได้ หาทางแก้ดูดีๆว่ามีไหมแก้ได้ไหม แล้วตามมาด้วยคำถามข้อ3เลยว่าแล้วถ้ารู้แล้วอะว่ามันมีวิธีแก้แบบนี้ข้อ3ให้ถามติดกันมาทันทีเลยว่าแล้วฉันเต็มใจที่จะแก้ไขมันจริงๆไหม บางคนรู้นะคะว่าตัวเองทำสิ่งนี้ไม่ดี บางคนรู้ว่าถ้าต้องแก้แบบนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ไม่ตัดสินใจที่จะแก้ไม่ได้เต็มใจที่อยากจะแก้มันจริงๆเพราะฉะนั้นคำถามแรกมีอะไรที่รบกวนฉันคำถามที่2มีอะไรไหมที่ฉันแก้ไขได้คำถามที่3ต้องตามมาติดๆทันทีแล้วฉันเต็มใจที่จะแก้ไขไอ้สิ่งนั้นนะจริงๆไหมเชื่อไหมว่าถ้าทุกคนหาคำตอบให้ตัวเองใน3คำถามนี้ได้แล้วตัดสินใจว่าฉันพร้อมที่จะแก้จริงๆไหม ชีวิตดีขึ้นแน่นอนไม่ต้องรอให้ถึงเดือนด้วยเดี๋ยวให้แค่อาทิตย์เดียวเลยถ้าสมมติว่าคุณพบว่าคำตอบไอ้ข้อสุดท้ายอะแปลว่าไม่ฉันเต็มใจที่จะแก้ไขมันจริงๆไหมถ้าเกิดคำตอบว่าคือไม่ แปลว่าอะไรกูยังไม่พร้อมไม่เอาเนี่ยถ้าคำตอบคือแบบนี้ ก็หยุด ไม่ต้องแก้ ก็ปล่อยไปก่อน แล้ววันต่อไปมานั่งตั้งคำถามเนี้ยใหม่บางทีใจอาจจะเข้มแข็งแล้วแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขมันแล้วก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เดียรู้สึกว่า มีประโยชน์มากคีย์นี้แพงมากเพราะฉะนั้นน่ะใส่ใจตัวเองหน่อยในแต่ละวันเอาง่ายๆแค่การตั้งคำถาม3คำถามเนี่ยที่เดียบอกไปแค่นี้เองมันคือการใส่ใจในชีวิตตัวเองที่แบบมีคุณค่ามากๆแล้วอะแล้วรับรองนะวิธีคิดวิธีการตั้งคำถามในชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปแล้วมันดีขึ้นแน่นอน มาดูกันต่อกับกฎข้อที่5นะคะกฎข้อนี้เนี่ยฟังชื่อกฎแล้วอย่าคิดว่าเฉพาะคนมีลูกนะถึงจะใช้ได้นะเพราะชื่อกฎเขาคืออย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา เคยป่ะ ที่รู้สึกว่าลูกตัวเองน่ารัก แต่ลูกคนอื่นไม่ได้น่ารักในสายตาเราอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคืออะไร บางทีจริงๆอ่ะลูกคนอื่นเขาก็ทำในสิ่งผิดลูกคุณก็ทำในสิ่งผิดแต่ลูกคนอื่นทำแล้วเรารู้สึกว่ามันผิดลูกตัวเองทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ผิด รักลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรปล่อยเขานี่จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เขาบอกนะว่าการฝึกวินัยของคนหรือว่ากับเด็กอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะไม่ได้เฉพาะคนที่เลี้ยงลูกนะคะมันทำให้เราอ่ะได้คิดถึงตัวเองเลยว่าตอนเด็กเราถูกเลี้ยงมายังไง หรือ เรามีวิธีคิดต่อไปเช่นว่าในอนาคตเราอยากจะเลี้ยงลูกแบบไหน นะคะเขาบอกว่า มันเป็นกลยุทธ์ในการฝึกวินัยที่ยุติธรรมแล้วก็เมตตาด้วยนะ เขาบอกเราแบบไปชอบไปทึกทักเอาเองว่ากฎต่างๆในชีวิตอะมันจะไปขัดขวางความคิดสร้างสรรค์ของเด็กเดี๋ยวเด็กจะไม่มีจินตนาการอันไร้ขอบเขตเด็กมันจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในอนาคตอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่ เราควรจำกัดเขาในสิ่งที่เรามองอยู่เวลาเขา คือจริงๆแล้วสิ่งที่ถูกต้องคือปล่อยให้เด็กเล่นใช่ค่ะแต่ปล่อยให้เขาเล่นแต่ถ้าเขาเล่นเกินขอบเขตเช่นมันไปรบกวนชาวบ้านไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอะไรจนเกินไปหรือเขาทำความไม่เคารพต่อพ่อแม่เช่นคุณเป็นพ่อแม่แล้วเขาไปทำอะไรที่มันไม่เคารพตัวคุณเลยแล้วมีสิทธิ์ที่ในอนาคตมันจะปีนเกลียวได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยขออนุญาตแบบพูดตรงๆ อันเนี้ยเราควรสร้างขอบเขตให้เขาได้แล้ว จินตนาการที่มีประโยชน์กับชีวิตทำไปเลยลูกไม่เป็นไรแต่อะไรที่มันเกินขอบเขตในการที่ไม่เคารพคนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอันนั้นต้องห้ามนะอันนั้นต้องใส่ใจเขานะต้องดุนะ แล้วบางทีการตีก็ไม่ใช่ทางออกที่ผิดด้วยหลายคนชอบมองว่าการฝึกวินัยการลงโทษหรืออะไรพวกนี้คือเดี๋ยวนี้ไม่มีใครตีลูกแล้วตีเด็กแล้วอะไรเงี้ย ในหนังสือเล่มนี้ค่ะผ่านงานวิจัยมาเขาบอกไม่จริงนะจริงๆการลงโทษยังมีประโยชน์อยู่สำหรับเด็กนะคะ เขาพ่อแม่ยุคใหม่กลัวคำสองคำที่มาด้วยกันคือฝึกวินัยและลงโทษเพราะคนจะไปคิดว่าฝึกวินัยลงโทษคือคุกคือทหารคือแบบประหารชีวิตหรือคือจะไปคิดแนวนั้นเลยอ่ะจะไปคิดว่ามันคือความผิดที่ผิดอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าการฝึกวินัยและการลงโทษเนี่ยหากทำด้วยความระมัดระวังเด็กจะกลัวไม่ใช่สิ่งที่แปลก ให้เขากลัวในสิ่งที่เขาควรกลัวกลัวเราเคารพเราอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะไม่อย่างนั้นในอนาคตเขาจะไม่เห็นหัวคุณเลย จริงๆนะคะเขาบอกว่าสิ่งนี้ดีเช่นเขาเคยยกตัวอย่างนะกระบวนการของเขาการจัดโต๊ะอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้เด็กแทนที่จะบอกว่าเอ้ย การใช้เด็กคนหนึ่งในการจัดโต๊ะถามนี้ว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้นะแต่เขามีวิธีเขายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอ่ะหนูถือจานใบเนี้ยไปวางที่โต๊ะหน่อยลูก เขาบอกว่าบางทีอ่ะถ้าลูกอ่ะยังแบบเพิ่งจะเดินได้อ่ะอาจจะเป็นการฝึกที่มันยากเกินไปอาจจะเดินเซเดินอะไรก็เริ่มต้นด้วยการฝึกส่งจานให้เขาก่อนใบหนึ่งหยิบออกมาจากตู้อ่ะถือจาน จบ แล้วหลังจากนั้นให้เขาส่งจานกลับมาอ่ะส่งจานกลับมาสิลูกแค่เนี้ยรู้ไหมว่าเนี่ยคือการฝึกและการเป็นวินัยแล้วสิ่งเล็กๆอะไรแค่นี้เองอะค่ะเพราะฉะนั้นพอเขาทำได้เสร็จปั๊บก็แตะหัวแล้วก็ชมเขาเบาๆอันนี้คือวิธีในการดูแลลูกนะคะเขาบอกว่าวิธีการเช่นเนี้ยถ้าคุณทำเป็นอะเปลี่ยนการฝึกต่างๆเอาเรื่องง่ายๆแล้วทำให้มันเป็นเกมสำหรับเด็กสำหรับใครก็ตามที่คุณต้องการฝึกวินัยอะไรอย่างเงี้ยสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าการทำเช่นเนี้ย คุณจะสอนให้ใครทำอะไรอะทำได้ทั้งนั้นเลย ทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอะคิดก่อนว่าตัวเราต้องการอะไรหลังจากนั้นให้จับจ้องผู้คนรอบตัวให้ดีแล้วก็หาวิธีโฉบให้เขาทำได้เลยหลังจากนั้นให้รางวัลเขานี่คือวิธีการฝึกคนวิธีการฝึกเขาอะกฎเหล็กของทุกบ้านนะคือ มาอยู่กับเราทันทีที่คุณประพฤติตัวได้เหมาะสม สมมติเวลาลงโทษลูกอะเคยเห็นแบบต่างประเทศหรือบางบ้านนะเขาจะใช้วิธีการให้ลูกเข้ามุมปะ ให้ลูกหันหน้าเข้ากำแพงให้ลูกหันหน้าเข้ามุมอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะเขาตั้งกฎคืออย่าเพิ่งมาใช้ชีวิตปกติเพราะคุณทำผิดอยู่นั่นคือการลงโทษแต่กฎก็คืออะ ถ้าคุณประพฤติตัวได้เหมาะสมแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติหรือกลับมาอยู่กับเราได้ทันทีนั่นคือการใส่ใจคนคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบางทีการเลี้ยงดูลูกอะเคยภาษาไทยเนาะพ่อแม่รังแกฉันคำนี้จะได้ยินกันบ่อยมากๆนะคะมันก็คือบางทีเราตามใจลูกมากจนเกินไปอะจนเราไม่รู้หรอกว่าเราไปปลูกฝังนิสัยไม่ดีบางอย่างให้กับลูกด้วยคำที่ว่าบางทีเรากลัวลูกเกลียดเรา เรากลัวลูกไม่รักเราการที่เราไปดุไปด่าลูกบางทีเรารู้สึกว่าบางทีพ่อแม่แย่งกันเองด้วยนะตำแหน่งว่าแบบไม่อยากดุอะเธอเตือนลูกสิเธอสิเตือนเธอตีลูกสิเดี๋ยวฉันไปปลอบอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีความแข่งกันว่ากลัวลูกไม่รักอะกลัวลูกจะรู้สึกว่าแบบไม่รักเท่าที่ควรเพราะคนนี้ชอบทำโทษเราอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะการที่คุณทำอย่างนั้นลูกไม่เคารพคุณเขารักคุณแต่เขาไม่เคารพคุณกับอีกอย่างนึงเขาทั้งรักและเขาเกรงใจคุณจะเอาแบบไหนที่สำคัญเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฝึกไม่ดีอะเด็กที่มันไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วเราปล่อยปละละเลยอะโตขึ้นไปเขาจะเข้าสังคมไม่เก่งจะไม่มีใครยอมรับเขาเข้าหมู่คณะเหมือนแบบไม่เอาอ่ะคนนี้ไม่มีมารยาทเคยใช่ไหมบางทีตอนเด็กๆเราจะไม่ยอมรับเพื่อนบางคนเพราะเรารู้สึกว่าเขานิสัยบางอย่างไม่โอเคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเด็กที่เข้าสังคมไม่เก่งอ่ะเอาจริงมันจะมีชีวิตที่เลวร้ายมากนะเพราะมันจะส่งผลกระทบหลายอย่างต่อชีวิตและความคิดของเขาได้ในอนาคตในการทำงานในอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่ะพ่อแม่ควรช่วยให้เขาเข้าสังคมให้ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นใส่ใจไอ้คำว่าใส่ใจเนี่ยเมื่อกี้ข้อที่แล้วบอกให้ใส่ใจตัวเองใช่ปะแต่ข้อนี้มันคือการใส่ใจเด็กใส่ใจคนใกล้ชิด นี่คือการถูกใส่ใจถ้ามีการถูกใส่ใจที่ถูกต้องนะมันจะถูกเลี้ยงขึ้นมาแล้วตอนโตเราจะเป็นคนโตที่สามารถทำงานแล้วก็เข้าสังคมได้ดีอ่ะมาดูกฎข้อต่อไปกฎข้อที่6นะคะ ดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อย ก่อนที่จะวิจารณ์โลก บ้านในที่นี้นะ เดียจะบอกให้ว่ามันมีความหมายได้2อย่าง บ้านแรกคือบ้านจริงๆ บ้านเราเนี่ยแหละ เคยได้ยินเรื่องของพลังชี่ฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าบ้านรกรุงรังชีวิตจะวุ่นวายอะไรพวกนั้นมีความคล้ายกันค่ะ คือถ้าบ้านเราอะไม่เป็นระเบียบอะเพียงแค่เราตื่นมาวันนึงเนาะ บางทีเรายังรู้สึกเลยว่าแบบบางคนอาจจะชิน แต่มันเป็นการชินที่มันทำให้ภาพจำนั้นอะว่าในชีวิตเราอะมันมีความไม่เป็นระเบียบอย่างเงี้ยอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดบ้านให้เรียบร้อย เราก็จะรู้สึกว่าสบายใจสบายตา อันนี้คือบ้านในความหมายแรก แต่บ้านอีกความหมายหนึ่งอะก็คือการชำระล้างชีวิตของตัวเอง ดูแลบ้านให้เรียบร้อย บ้านเนี่ยคือเขาบอกว่าให้พิจารณาสถานการณ์ของตัวเองอะ เริ่มจากเรื่องเล็กๆอะไรบางเรื่องก่อนนะคะ ว่าคุณใช้ประโยชน์จากโอกาสที่คุณได้รับมาเต็มที่หรือยัง ให้เกียรติตัวเองเคารพคู่ครองแล้วก็ลูกๆของคุณหรือยัง และรับผิดชอบหน้าที่ที่ตัวเองได้รับอย่างจริงจังหรือยัง ทุกคนเวลาไปทำงานอะเคยทำงานจนสุดความสามารถจนรู้สึกว่ากูทำดีกว่านี้ไม่ได้แล้วปะ เอาให้มันสุดจริงๆอะ ไม่ใช่แค่ตื่นไปทำงานแล้วคือ just ทำงานอะ ทำแบบทำด้วยจิตวิญญาณทำด้วยหัวใจทำด้วยความเต็มที่ทำที่แบบให้รู้สึกว่าไม่มีใครในโลกนี้ทำดีได้มากกว่าเราแล้วอะอันนั้นแหละ คือสิ่งที่ว่าจบวันเสร็จปั๊บเหนื่อยจริงนะแต่มันคือความเหนื่อยด้วยความแบบ เรารู้สึกว่าผลงานวันนี้เรายอดเยี่ยมมากเลยอะเรารู้สึกว่าการที่ทุ่มเทกับอะไรสักอย่างของเรามันยอดเยี่ยมมากเลยอะโดยเฉพาะบางเรื่องอะถ้าเรารู้สึกว่ามันผิดอะให้พยายามเริ่มหยุดทำสิ่งที่รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันผิดบางคนรู้ว่าผิดนะแต่ก็ยังทำเพราะแบบเพราะติดหรืออะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าอย่าเสียเวลาตั้งคำถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่มันทำอยู่อ่ะมันถูกหรือว่ามันผิดเขาบอกคำถามที่ผิดกาลเทศะมีแต่จะทำให้งง <laughs> คำนี้ดีคำถามที่ผิดกาลเทศะมีแต่จะทำให้งงไม่ได้ช่วยให้อะไรกระจ่างแต่ยังพาให้คุณหันเหจากการลงมือทำแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดโดยไม่ต้องรู้ว่าทำไมชีวิตทั้งหมดของคุณบอกคุณได้ถึงสิ่งที่คุณไม่อาจอธิบายหรือพูดออกมาทุกคนซับซ้อนเกินกว่าจะรู้จักตัวเองได้อย่างสมบูรณ์เดียบอกว่าให้ทุกคนพยายามหาข้อดีข้อเสียของตัวเองนั่นใช่แต่ไม่มีทางเลยว่าคนคนนึงจะสามารถรู้จักตัวเองได้ทุกซอกทุกมุมแล้วคุณถึงจะกล้าลงมือทำอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะมีภูมิปัญญาบางอย่างที่เราก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวเองได้หมดนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าคุณรู้สึกว่าผิดหรือมันมีอะไรสะกิดใจนิดนึงว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำให้หยุดทันที ไม่ว่ามันจะคลุมเครือแค่ไหนให้หยุดทำหยุดพูดหยุดทำอะไรที่มันรู้สึกว่าพอแล้วไอ้ความขี้เกียจพอแล้วไอ้ความรู้สึกอ่อนแอพอแล้วไอ้ความรู้สึกผิดอยู่ข้างใน พอแล้วไอ้ที่แบบทุกอย่างคือก้ำก้ำกึ่งกึ่งกลางกลางอะไรพวกเนี้ยคือสุดท้ายเขาบอกว่าให้เราทำในสิ่งที่เราจะรู้สึกว่าเราพูดถึงมันได้แล้วเรารู้สึกมีเกียรติแล้วเรารู้สึกภูมิใจเพราะฉะนั้นนะคะเขาเลยบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือการที่ดูแลข้างในบ้านของตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนก่อนที่จะไปวิจารณ์โลกโลกในที่นี้อาจจะเป็นคนอื่นอาจจะเป็นการเมืองอาจจะเป็น สิ่งที่เจอทุกวันนี้อาจจะเป็นข่าวก่อนจะไปวิจารณ์โลกดูแลบ้านตรงเนี้ยของตัวเองให้ดีให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นน่ะลองมานั่ง อยู่กับตัวเองดีๆทั้งหมดทั้งมวลวันนี้กฎ3ข้อเนาะเดียเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเติมแนวคิดในชีวิตของตัวเองแล้วสังเกตได้ว่าวันนี้ที่เดียมาเล่าในคลิปนี้เนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องราวที่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปอยู่ในโลกภายในของตัวเองรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงสำรวจข้อดีข้อเสียของตัวเองอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าทำแล้วจะไม่มานั่งรู้สึกเสียเกียรติหรือเสียใจทีหลังเสียใจในที่นี้บางทีไม่ใช่เสียใจว่าทำไมวันนั้นไม่ลงมือทำแต่เสียใจที่ทำไมถึงทำแบบนั้นมากกว่าทำไมถึงทำในสิ่งที่สะกิดใจเบาๆอยู่แล้วว่าทำแล้วไม่มีความสุขหรือเดินต่อไปทางนี้แล้วมันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยสังเกตตัวเองให้ดี ทำบ้านตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะไปวิจารณ์สิ่งอื่นก่อนที่จะไปมองคนอื่นก่อนที่จะไปว่าคนอื่น สำรวจตัวเองอยู่กับตัวเองให้ดีซะก่อนให้มันได้คำตอบให้ได้ความภูมิใจของชีวิตแล้วการใช้ชีวิตของเราอ่ะมันจะมีความหมายมากขึ้น ฝากไว้ด้วยสำหรับ EP นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปยังมีอีกหลายกฎที่จะมาเล่าให้ฟังแน่ๆจากหนังสือ 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต jordan b. peterson ค่ะ